สวัสดีค่ะนักเรียนภาษาขืนทั้งหลาย เข้ามาปอบทอมกันในวิดีโอลำดับที่สิบหกเฮาที่มาเห็นสังก้อยๆในวันมื้อนี้ มาเปิดเข้าไปหน้าหนังสือของเฮาเล่มที่สอง เข้ามาสู่ที่หน้าสิบเก้านะหน้าสิบเก้าเข้าสู่บทเรียนที่เก้าว่าด้วยเรื่องไม่เกาะไม่กอใส่ไม่นำเสียง ไม่เกาะเสียงป๊อดใส่ยักษ์สัตว์ได้ แล้วก็ไม่กอเสียงยาวใส่ยักษ์สัตว์ได้ มาเห็นเข้าไปจอมกัน ตอ คอ ตอ พอ จอ อ กอ ฮอ บออันนี้เป็นไม่เกาะตั้งเสียงใส่ยักษ์สัตว์ได้ย้อนเปื้อว่ามันเป็นตัวเสียงป๊อดนะกำนี้มาตัวเสียงยาว อันนี้ไม่กอใส่มะว่าหมอไม่กอใส่มะว่าหมอยักว่าหมอไม่กอใส่มะว่าหมอสัตว่าหมอ หมอหมอหมอไม่กอใส่มาว่าหมอไม่กอใส่มาว่าหมอยักว่าหมอไม่กอใส่มาว่าหมอสัตว่าหมอ มอหมอมอ หมอหมอหมอ มอหมอมอ สอสอสอ สอสอสอ พอพอพอ พอพอพอ จอจอจอ จอจอจอ กอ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  อันนี้นักเรียนไปฝึกว่าจอมแล้วก็ ฝึก พัดจำตัวเอาโต๊ะอื่นมาใส่แล้วก็อ่านตัวจับห้ามจับ แล้วก็คือจำเสียงมันไว้นะกันว่าเป็นตัวเสียงสูงเนี่ยมันที่เหมือนหือหมอหมอมอตัวเสียงต่ำมอหมอมอ การเปลี่ยน ตัวมะนี่เป็นตัวคะมันก็ที่ออกเสียงว่าคอคอคอ การเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวค่าก็ที่เป็นคอคอคอเหมือนนี่นะจำเสียงมันไว้เสียงสูงเหมือนหือเสียงต่ำเหมือนหือ มาบทฝึกอ่านตีเก้า นี่อ่านว่า ตีตอ มอไห ปอเมสีซอ เคฮอ มาตอ นอไม คีคอปากอตอมา อจอ เมตอ ตอขาลอโว สอบอ ปอผา อันนี้เราเรียนไปฝึกอ่าน มาคำถามประจำบทที่เก้าอันนี้ก็จุงเตรียมกำอันใส่ด้วยไม่เกาะไม่ก่อ ต่อปลายกำเจนี่คือมันใดความหมาย นักเรียนไปฝึกเฮ็ดเอาคนเดียว อ่ะ มากำนี้ บทเรียนที่สิบ ในบทเรียนที่สิบนี่เฮาที่ว่าด้วยไม้ไก่ ไม้กายใส่ไม้นำเสียง ไม้ไก่และไม้กายนี่ มันใจกู่เสียงกันนะมันใจเสียงปอดเสียงยาวนะมันเป็นสองตัวนะมันเป็นสองตัวไม้ไก่ตัวหนึ่งไม้กายตัวหนึ่ง มันใจเสียงปอดเสียงยาวเป็นเสียงยาวตึงสองตัวแล้วก็ใส่ไม้นำเสียงใดตึงสองตัว มาว่าไปจอมกัน ไก่ ใจ ไห ไป ไม่ กายฝายตาย วายลายหมาย ไม่ไก่ใส่กะว่าไก่ ไม่ไก่ใส่กะว่าไก่ยักว่าไก่ไม่ไก่ใส่กะว่าไก่สัตว์ว่าไก่ ไก่ไก่ไก่ ไม่ไก่ใส่กะว่าไก่ ไม่ไก่ใส่กะว่าไก่ยักว่าไก่ ไม่ไก่ใส่กะว่าไก่สัตว์ว่าไก่ ไก่ไก่ไก่ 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 ไหไหไห ไหไหไห ไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้ ไม่กายใส่ตะว่าตายไม่กายใส่ตะว่าตายยักว่าตายไม่กายใส่ตะว่าตายสัตว์ว่าตาย ไม่กายใส่ตาว่าตายไม่กายใส่ตาว่าตายยักว่าตายไม่กายใส่ตาว่าตายสัตว์ว่าตาย ตายตายตาย ตาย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  หาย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  ใจใจใจ ใจใจใจ อ่ะกันนี่มาตัว บทฝึกหัดอ่านตี สิบ ไป ทาใจไว้ ปลายไต หายไข่ แม่ไก่ หายไป ยาไก่ ใจใส่ อีไอ ใจใจ ปลายซ้ายวายใส่ ซาบาย แม่ลาย ใจฝายนายไอ อันนี้เป็นบทฝึกอ่านที่สิบ แล้วก็อันนี้เหมือนกันจุงเตรียมกำอันใส่โดยไม่ไก่ไม่กายต่อไปกำดังต่อไปนี่คือได้ความหมายและห้ามซ้ำกำเก่า อันนี้โหสังเอาก็ใส่เข้าไป อุปมาโหแล้วก็ที่ต่อด้วยไม้สัง เอาไม้ไก่ ก็ใส่จ้าว่าใจโหใจ มาไว ไปไหนนี่มันนี่ก็ได้กะ แล้วก็ ปีไซนี่อันนี้มาสักนี้มากาย เจ้าเจ้าไตก็ได้นะเจ้าไตก็ได้เจ้าไตก็ได้ เปล่าเปล่าใส่ ไม่สัง ไม่ตายอีกก็ได้ค่ะอันนี้ก็บอกเนี่ย อ่ะคิดว่าวิดีโอนี้ก็ที่ ไว้กันนี่ค่ะเนาะ แล้วก็ปล่อยมาปอบทบกันในบรินที่สิบเอ็ดสืบต่อไปในวันมื้อนี้ก็ ไว้กันนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ